ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครมอบธงแสดงสัญลักษณ์ให้กับหมู่บ้านชุมชนปลอดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอเมืองค่ะ นายณรงค์รักร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครมอบธงแสดงสัญลักษณ์ให้กับหมู่บ้านชุมชนปลอดเชื้อโควิด -19 โดยมีปลัดจังหวัดสมุทรสาครนายอำเภอเมืองสมุทรสาครหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมพิธีที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองสมุทรสาครสำหรับการมอบธงแสดงสัญลักษณ์ให้กับหมู่บ้านชุมชนปลอดเชื้อโควิด -19 ซึ่งได้มีการประเมินทุก 15 วันโดยในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาครมีทั้งหมด 13 ตำบล 116 หมู่บ้านมีการแบ่งธงออกเป็นสีสีประกอบด้วยธงสีขาว แสดงว่าตำบลนี้ไม่มีโควิด -19 โดยทุกหมู่บ้านไม่พบผู้ติดเชื้อได้แก่ตำบลบางโทรัฐมีกำนันตำบลบางโทรัฐเป็นผู้รับมอบธงจากผู้ว่าราชการจังหวัดธงสีฟ้าแสดงถึงหมู่บ้านชุมชนนี้ปลอดโควิด -19 คือไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 มาแล้ว 14 วันจำนวน 69 หมู่บ้านธงสีเหลืองแสดงถึงหมู่บ้านนี้เฝ้าระวังคือพบผู้ติดเชื้อ 8-14 วันจำนวน 20 หมู่บ้านและธงสีแดงแสดงถึงหมู่บ้านนี้นะคะเป็นหมู่บ้านที่ควบคุมโควิด -19 คือพบผู้ติดเชื้อ 1-7 วันที่ผ่านมามีจำนวน 27 หมู่บ้านซึ่งพบว่าในแต่ละวันมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอเมืองไม่เกิน 25 คนต่อวันซึ่งมีแนวโน้มที่ลดลงค่ะ